วันนี้มาพาหมามาเที่ยวหลังจากที่อยู่ที่เขาใหญ่ได้สองคืนเรากำลังกำลังเดินทางมุ่งหน้าไปสู่วังน้ำเขียวนะคะ นี่คือน้องหมาอ่าสวัสดีค่ะจุ๋มจิ๋ม จริงๆก็ไม่ได้ไม่ได้อัด Socialcam นานมาก แต่พอดีมี คือปกติไม่ค่อยได้มาเส้นนี้ เพิ่งเห็นว่าตรงเนี้ยมี อะไรแปลกๆอยู่ตรงนี้ค่ะ ไม่ใช่อะไรที่แปลกไม่ใช่การไฟนะคะแต่คือ Tascana ตรงข้างหน้าเป็นหมู่บ้านอิตาลีค่ะ จะเห็นว่า นี่เป็น บ้านหมู่บ้านที่จะมีเลย อิตาลีเลย นะคะ ตอนนี้ เดี๋ยวคิดว่าจะเดินทางต่อแล้วนะคะ ไปวังน้ำเขียว รีสอร์ทที่เขาอนุญาตให้น้องหมาไปพักได้ เป็นรีสอร์ทติดเขื่อนลำพระเพลิงว่าจะสวยงามอะไรยังไงเดี๋ยว ถ้ามีโอกาสจะอัดวิดีโอมาให้ดูนะคะ